วันนี้วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่ผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี่ยเขามาประชุมกันที่อำเภอบางบาลนะ เห็นว่ามีผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน กำนันและผู้ช่วยกำนันต่างๆ และหน่วยงานราชการที่อยู่ในอำเภอเนี่ยมาร่วมประชุมมาร่วมรับรู้หนทางการพัฒนา รับรู้ว่าท่านนายอำเภอจะทำอะไรต่อมีอะไร หรือเป็นที่ยินดีว่าใครได้อะไรใครทำอะไร ประมาณนั้นแหละ งานนี้มีคนเยอะใช่ไหมล่ะ เราก็เลยเอาเมล่อนปั่น น้ำผึ้งมะนาวปั่น มะดันปั่น กาแฟปั่น โกโก้ปั่น เอามาขายที่นี่เลย ก็ถือว่าประสบความสำเร็จพอควรนะ ขายได้เยอะอยู่ งานนี้มีกลุ่มที่เขาทำโอท็อปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขนมไทย ไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นปลากราย ไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่ม น้ำลำไยสับปะรด หรือสลัดโลผักสลัด แม้กระทั่งหมูสะเต๊ะอย่างนี้ก็มา อีกอย่างหนึ่งก็คือขนมไทยที่ทำสดๆ มีมาขายกันตรงหน้าเลย แม้แต่ชุดต่างๆเกี่ยวกับหน่วยงานราชการ จะเป็นเข็มจะเป็นเครื่องหมาย ก็มีมาด้วยนะ รวมถึงตรงนี้เขาแจกกาแฟสมุนไพรให้ดื่มฟรีๆ ให้ท่านผู้ใหญ่บ้านกำนันได้ดื่มกินกันอย่างสุขใจ รวมถึงอันนี้ซาลาเปากับขนมจีบ เขาก็มานะอาร้านนี้อร่อยดี มีคนซื้อกันเยอะ ขายดีมากๆ เราอ่ะเคยเป็นลูกค้าเขาอยู่ครั้งหนึ่ง ก็อร่อยจริงๆ งานนี้พัฒนาชุมชนประจำอำเภอเขาจัดเอาไว้ให้ ก็ได้เงินกันไปโขนนะ ละออฟาร์ม